สวัสดีค่ะ เราก็มาลวก ลวกแซลมอนก่อนนะคะ ลวก ลวกให้สุกก่อนค่ะ ทำให้แซลมอนสุกก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะแกง กะหรี่แชลมอน แกงกะหรี่แชลมอนนะคะ กะหรี่แชลมอนนะจ๊ะ เมนูแนะนำค่ะ จาก monni channel นะคะ เราก็ก่อนอื่นเราก็ต้องลวกปลาก่อนค่ะ อย่างอื่นเราเตรียมไว้หมดแล้ว แต่เราลวกปลาก่อน ลวกปลาให้สุกก่อนค่ะ ลวกปลาแซลมอนให้สุกก่อน เพราะว่าถ้าเราลงไป ที่ ที่แกะที่แกงพร้อมกันเลยเดี๋ยวเนื้อจะเละนะคะ โอเค สุกแล้วเราก็ตักขึ้นเลยค่ะ พักไว้ เอาหนึ่งเอาตัวเอาชิ้นใหม่มาลงจ้า สุกแล้วเราก็ตักขึ้นจ้า สวยจ้า แล้วเราก็เอาชิ้นใหม่ลงไป วันนี้จะพาทำแกงกะหรี่แชลมอน คือบ้านเราก็ แกงกะหรี่แชลมอนนะคะ ไม่แกงเยอะค่ะ ก็แฟนก็สองต่อสองชิ้น มนก็สองชิ้นค่ะ <laughs> ลูกก็กินทอดไป มนไม่ทำเยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมด เผื่อเราอยากกินแบบอื่นอย่างอื่นมั่งเราก็ เราก็ต้องแบ่งๆทำกันไปค่ะ เพราะว่าแกงอย่างเดียว ถ้ากินครั้งเดียว เดี๋ยวก็เบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลวกปลาให้สุกก่อนค่ะ แล้วก็ตักไปพักไว้ เดี๋ยวเราค่อยมาทำน้ำกะแกงกะหรี่ทีนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ เนื้อปลาของเราก็ลวกเสร็จแล้วนะคะ พอลวกเสร็จแล้วเราก็มา ทำ น้ำกะหรี่เลยค่ะน้ำแกงกะหรี่ของเราน้ำน้ำกะหรี่ของเรานะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ พริกแกงลงไปค่ะพริกแกงลงไป ใส่มากใส่น้อยก็ตามใจชอบจะใส่มากมันก็หืนนะคะใส่พอดีพอดีค่ะ พริกแกงกะหรี่ของเราอันนี้พริกแกงลงไปเรียบร้อยนะคะเราก็ให้พริกให้พริกแกงเราแตกๆ อันนี้เป็นผงกะหรี่นะคะผงกะหรี่ ผงผงเรสกะหรี่ค่ะ เรสกะหรี่ของเราค่ะ เราก็ใส่หอมลงไปให้มันหวานค่ะให้เนื้อให้หอมน้ำ น้ำของหอมออกนะคะ หัวหอมออกมันจะได้ออกหวานหวานจ้า จ้า แล้วเราก็ปรุงเครื่องตอนนี้เลยค่ะเกลือ แล้วก็รสดี จ้า แล้วก็ผงชูรสอูมามิของเรา ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายได้จ้าเด้อ แล้วก็เหยาะน้ำตาลหน่อยนึงแกงกะหรี่ของเราต้องมีตัดน้ำตาลหน่อยหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ สีสันเริ่มได้แล้วจ้าสีสันโอเคน่ารักน่ารัก พอสีสันได้แล้ว เราก็ใส่พริก พริกหวานลงไปค่ะพริกหวานเป็นพริกปาปริก้านะคะแล้วก็บวบฝรั่งค่ะเราใส่สองอย่างพอ สองอย่างพอนะคะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดนิดนึง ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าเนาะ รอให้น้ำเดือดนิดนึงค่ะเราปรุงเครื่องไว้แล้ว รอน้ำเดือดของเราก่อนนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็มาชิมดู อืม ใส่เกลือไปหน่อย โอเค ได้ที่ได้ที่ อร่อยเลิศ น้ำเดือดแล้ว รอให้ผักสุกนะคะผักสุกแล้วเราค่อยเอาปลาลงค่ะปลาลงเราก็ไม่ต้องคนเลยนะคะถ้าเอาปลาแซลมอนลงไปเราไม่ต้องคนนะคะเพราะว่า เดี๋ยวรอ ผักเราจะสุกแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะเปื่อยเดี๋ยวเรา อืมแล้วก็อ่อนไฟลงมาระดับหนึ่งก็ได้ค่ะ หนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เอาปลาลงไปเลยจ้า ปลาของเราก็ไม่ต้องปกติก็จะเอาใส่ใน ในถ้วยไปเลยนะคะแล้วก็ราดไปเลยแต่ว่าเราเอาปลาลงเพื่อความที่ว่าปลาจะได้ เพื่อความที่ว่าปลาจะได้ เอ่อน้ำก็ เนี่ยค่ะ น้ำไอ้ กะทิแกงกะทิแกงกะหรี่ของเราเนี่ยจะได้เข้ากับเนื้อปลาจ้ะ เราก็เอาปลาลงไปเลย จ้าปลาลงไปเลย จะได้ไม่ จ้า โอเค ไป จ้าเอาเนื้อปลาลงไป จ้า อีกชิ้นหนึ่งของเราจ้า ค่ะ แกงกะหรี่แซลมอนของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็โรยด้วยพริกหั่นนิดๆวันนี้ไปหาซื้อโหระพาไม่มีนะจ๊ะก็โรยด้วยพริกหั่นไปเลยนิดๆออกเผ็ดหน่อยๆปลาแรมปลาแรมจ้าโอเค เสร็จแล้วค่ะแกงกะหรี่แซลมอนเมนูแนะนำของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานนะคะ